สวัสดีครับ จากบริษัท GP Motorsport Phuket นะครับ วันนี้มีรถ Tricity นะครับผม มาติดตัวสัญญาณขโมยนะครับ เป็นรุ่นท็อปนะครับ รุ่น 2 way นะครับผมของทางร้าน ครับ ลองทดสอบสัญญาณดูนะครับ ตัวนี้ผมเอาลำโพงออกไปนะครับผม เพราะว่าตอนนี้กลางคืนแล้วครับผม อันนี้เปิดสัญญาณนะครับ อันนี้มีสัญญาณเตือนที่รีโมทนะครับผม แล้วก็ที่รถก็จะมีเสียงร้องนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเอาลำโพงออกนะครับ จะเป็นการเตือนที่รถนะครับผม อันนี้เป็นระดับ2นะครับ ต่อเนื่องนะครับ อันแรกมันจะร้องประมาณ4ครั้งนะครับ อันนี้เป็นระดับ2นะครับผม ที่รีโมทก็จะแสดงเป็นรูปรถทุบรถหนักนะครับ สมมติผมเปิดเป็นโหมดเงียบดูนะครับ อันนี้เปิดโหมดเงียบนะครับ อันนี้ จะมีแต่ไฟนะครับ อันนี้ สมมติว่าถ้าผมเป็นโจรนะครับ อันนี้ที่ต่างว่าเป็นกุญแจ P นะครับ เสียบไปนะครับ ปิดออน สัญญาณจะดังทันทีนะครับ แต่อันนี้ผมเอาลำโพงออกนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ที่รีโมทก็จะแสดงสัญญาณนะครับ มีรูปถ้อยเสียขึ้นนะครับ อันนี้หมายถึงว่ารถโดนสตาร์ทนะครับผม ถ้าผมลองสตาร์ทดูครับ จะไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับ ไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับผม สตาร์ทได้ก็จะดับเมื่อกี้นะครับผม จนกว่าเราจะปิดสัญญาณที่รีโมทนะครับผม อันนี้ปิดสัญญาณละ นะครับ ลองสตาร์ทดู รถสตาร์ทได้ติดปกตินะครับผม ตัวนี้ถ้าสมมุติว่าเราลืม เปิดสัญญาณนะครับ แล้วสมมุติว่ามีโจรมาแทงกุญแจนะครับ แล้วก็บิด on ลักษณะแบบนี้นะครับผม สตาร์ทรถกำลังจะขับหนี เราสามารถกด ดับเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับ 3 วินาทีรถจะดับนะครับผม